สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนี แน่นอน วันนี้พาทุกคนมาปลุกตื่นตัวละครอย่างพูริพูริซันเนอร์ร่าง SSR บวก มาดูกันว่าพี่กระเทยของเราจะเกย์ขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ้า เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ ยู ไอ ดี อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม ยี่สิบสี่ Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man The Strongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาปลุกตื่นตัวละครที่โคตรเกย์ที่สุดในเกม One Punch Man นะครับนั่นก็คือพูริพูริซันเนอร์ร่าง SSR บวกนะครับใน ไอ ดี หลักของผมมันเองนะครับมาดูกันว่าพี่กระเทยของผมเนี่ยจะเกย์ขนาดไหนนะครับแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ หกหมื่น ก็จะหนึ่งล้านนะครับแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียงยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทห้าสิบบาทเพื่อใครก็ภาคคอนเทนต์ฟรีไฟเราบอกบอคันแม่แล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์ได้เท่ใช้นะครับส่วนใครที่อยากปลุกตื่นตัวละครสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะพาทุกคนไปเกกันจัดไป SSR บวกของผมเนี่ยก็ขาดอีกแค่ไม่กี่ตัวนะครับเกือบจะครบแล้วนะแล้วก็ตัวละครแรกที่มาแนะนำมาเนี่ยเป็นบาคุซันร่าง SSR บวกนะอันนี้เอาไว้ให้เซิร์ฟใหม่ทำนะเซิร์ฟเก่าอย่างผมนะถ้าให้ผมทำเนี่ยเอามีดมาทิ่มผมดีกว่าผมยังไม่มีวันทำบาคุซันมือมีดขุมนรกแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวละคร SSR บวกที่แนะนำตัวที่สองก็คือพิกก็อตนั่นเองนะร่าง ยู อาร์ เนี่ยผมก็ข้ามนะครับดังนั้นแล้วร่าง SSR บวกผมไม่มีวันที่จะทำแน่นอนนะครับตัวที่สามนะเมทัลไนท์เนี่ยตัวเนี้ยผมบอกเลยนะไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟเก่าเนี่ยสามารถทำกันได้นะเพราะว่ามันโคตรจะเก่งเลยนะถ้าไม่มีตัวล้าง stun เนี่ยครับแต่ว่าผมก็จะไม่ทำนะเพราะว่าคนมันเล่นเยอะไงผมเนี่ยมันชอบสวนกระแสสวนทางชาวบ้านชาวเมืองเขานะตัวที่ผมจะทำในวันนี้ก็คือพี่กระเทยนั่นเองนะจ๊ะเออเออผมจะมาปลุกตื่นพี่กระเทยใน ไอ ดี หลักของผมเนี่ยไปกดไปปึ๊บนี่โอเคยัดหินไปก่อนแล้วนะผมมั่นใจนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าทุกคนเนี่ยมีหินเยอะๆแบบผมเนี่ยทุกคนไม่มีวันที่จะทำพี่กระเทยแน่นอนนะครับดังนั้นแล้วคนที่จะทำได้เนี่ยต้องเป็นคนที่เกย์เท่านั้นนะครับกดไปฟึบโอเคมาต่อ ฟึบโบะนี่เรียบร้อยได้เวลาที่ผมจะทำการปลุกตื่นพี่กระเทยกดไปฟึบ ไม่ต้องทำท่ารูปหัวใจแบบนี้ด้วยเออ <laughs> ต้องทำท่ารูปหัวใจแบบนี้ด้วยนี่ปุ๊บมาหอมแก้มมาหนึ่งทีแล้วก็จับทุ่มเนี่ยแล้วก็พาไปมงเหลืองโอเคตอนนี้ผมก็ได้พี่กระเทยมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปั้นแล้วก็จะมา test ให้ทุกคนได้รับชมจัดไปตอนนี้ผมก็ได้ทำการปั้นพี่กระเทยมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพลังอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดล้านนะครับตอนนี้ passive หนึ่งเนี่ยพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งนะครับเลือดอยู่ที่สิบสองล้านเนี่ยโอเคผมจะไปแบบว่าไปแบบทีมเกย์ๆเลยนะโอเคนี่คือทีมที่ผมจะไปในวันนี้เนี่ยผมจะให้พี่กระเทยเนี่ยไปกับคิงเนี่ยแล้วก็ไล่ต่อยด้วยราชาทะเลนะครับผมได้ทำการนะครับจัดทีมชายแท้ไว้แล้วนะเพราะผมจะเอาพี่กระเทยไปดักตอกนะเออดักตอกตูดนะครับผมจะไปตอกตูดกับลุงเซิร์ฟสิบสองนั่นเองนะครับนี่คือทีมชายแท้ที่ผมจะไปลุยในวันนี้เนี่ยมาดูกันว่าพี่กระเทยของเราเนี่ยจะได้ตอกทั้งหมดกี่คนเนี่ยก็กดดวลไปฟึบโอเคเปิดสนามมาเป็นที่เรียบร้อยโอเคทีมชายแท้พร้อมทำงานนะมีแต่คนกล้ามโตๆนะยิ่งซุยริวนี่แบบว่าถอดเสื้อนะตอนนี้พี่กระเทยของผมนะรู้สึกว่าอยากจะอมกระบองมากนะเพราะว่ากระบองยาวนะแต่ว่าฝั่งของลุงนะเปิดก่อนเลยนะครับเพราะว่าเขาเห็นกระเทยนะเขาก็เลยปาดมาก่อนนะครับอ่ะผมจะกด
นะยิ่ง
auto ไปเลยนะครับดาบแห่งแสงจากไฟประกายแสงนะครับโดดขึ้นฟ้าไปฟูบุกเข้าไปหนึ่งทีเนี่ยโอเคฝั่งตรงข้ามนะครับติดบวกขยี้ไปหกเนี่ยดาบแห่งแสงจากฝั่งลุงปาดส่วนก็มาฟูบุบบุกเข้ามาหุ่นแรงจัดสองร้อยสามสิบสี่ล้านพี่กระเทยถึงก็ต้องกุมขมับเลยนะหมัดไอ้จ่อยเข้ามาไล่ต่อยหมัดไอ้จ่อยอืมอย่างต่อยตัวเดียวนะฟุบแล้วก็ด่าแห่งแสงจากฝั่งลุงเนี่ยทำงานอีกหนึ่งทีหูยหกร้อยยี่สิบสี่ล้านว่ะพี่กระเทยถึงก็ติดโล่นะตอนนี้ปุ๊บหมัดไอ้จ่อยต่อยว้า ว้า เดี๋ยว งูยาวพี่กระเทยมาไล่ตอกโดนหมัดไอ้จ่อยต่อยตายก่อนเลยนะตอนแรกเนี่ยจะรั่วเนี่ยโอเคเหมือนกับว่าผมนะครับจะต้องทำการเปลี่ยนทีมแล้วล่ะเพราะว่าพี่กระเทยของผมเนี่ยยืนไม่ไหวจริงๆนะเออ ยืนไม่ไหวนะคือเปิด turn มาน่ะเจอแฟดเจอหมัดไอ้จ่อยต่อยพี่กระเทยลงไปนอนตายห่าเลยเรียบร้อย พี่กระเทยยังไม่ได้เข้าไปหอมแก้มใครเลยนะเออโอ้โหให้ตายเดี๋ยวจะรั่วนะสำหรับพี่กระเทยของผมนะแพ้ด้วยนะประเด็นอ่ะเออสงสัยต้องไปหาหัวกับน้องๆในกิวแล้วล่ะไม่ไหวจริงนะสำหรับลุงนะเพราะว่าลุงเขาตึงเกินนะอ่ะฟึบขออนุญาตทำการรับของก่อนนะครับฟึบแล้วก็ทำการเนี่ยครับหาน้องๆนะที่ไม่ค่อยตึงมากนะเพื่อที่จะไปตอกดากนะผมไปตอกใครดีวะทุกคน ผมจะไปต่อใครดีวะ ปึ๊บ อืมไอ้นี่มี buff speed ด้วยนะแล้วมัน stun ไงประเด็นอ่ะเออมันมี speed แล้วมี stun ไงเดี๋ยวผมจะไปดูกับ น้องโคแบ็กไหมน้องโคแบ็กนี่ทีมชายแท้มันอ่ะโหยมันมีตัว buff speed เหรอเราจะโดนตัดลูกไฟไงประเด็นถ้าเราโดนตัดลูกไฟเนี่ยเราเนี่ยพี่กระเทยเราจะไม่ได้ออก skill นะโหไอเทนก็มีตัว buff speed ว่ะ ใครไม่มี buff speed บ้างวะเฮ้ยทีมนี้น่าสนใจว่ะแต่เขามีด้วงว่ะกูจะไหวไหมนะ <laughs> เขามีทั้งด้วงทั้งอัศวินมันนะพี่กระเทยกูจะไหวไหมเนี่ยทีมรักใบเตยเอาวะนะ ครีมรักใบเตยนะโอเคลองกับครีมรักใบเตยก็ได้เผื่อเราจะไหวนะมา ไม่ไหวก็ลุงจริงว่ะเจอหมัดไอ้ต่อยล่วงนะแบบหมัดไอ้จ่อยต่อยปุ๊บล่วงเลยเออ ปุ๊บโอเค ไปครับปุ๊บมาเปิดสนามมามันเรียบร้อยได้เวลาที่จะมาลุยนะมาดูว่าพี่กระเทยของผมเนี่ยจะได้หอมแก้มใครมานะเออปุ๊บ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 โอเคป่าไปหนึ่งทีจากแฟลประกายแสงนะครับแล้วก็ได้เวลาแฟดฝั่งตรงข้ามนะครับด่าแห่งแสงป่าสวนกันมาปุ๊บบุกเข้ามาหนึ่งทีโอเคเรายังยืนได้อยู่นะพี่กระเทยโอ้โหตอนนี้ติดบวกขยี้ไปสี่ว่ะด่าแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามปาดมานะฟุบปาบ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 าภาวนาให้พี่กระเทยของผมเนี่ยไม่ตายก็พอนะแล้วผมก็พร้อมที่จะอัดดากนะฟุบด่าแห่งแสงจากฝั่งเราไปฟุบป่าสวนกลับไปเหมือนกันนะฟุบเดี๋ยวผมจะเอา auto ออกก่อนตอนนี้ฟุบเดี๋ยวพี่กระเทยไม่ได้ออก skill ไงฟันตะท้ามาแต่พีจากด้วงนะต่อยมาที่คิงนะครับกับไฟประกายแสงนะฟุบบากเข้าไปหนึ่งทีโอเคถือว่าแรงจัดเนี่ยครับแล้วก็ไปครับด่าแห่งแสงฟุบชูด่าแห่งแสงโดดขึ้นฟ้าไปฟุบนี่เป็นไงฟับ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 บุกเข้าไปหนึ่งทีโอเคถือว่ารุนแรงจัดตอนนี้เราก็ต้องฆ่านะครับเราต้องฆ่าชะนีนะอย่างฟุบุกิให้ตายก่อนนะเพราะว่าเราจะได้แสดงความเกย์ได้อย่างชัดเจนเนี่ยฟุบโอเคฟันตะท้าบัตรพีจากด้วงนะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหตัวมีตั้งเยอะตั้งแยะมึงมาต่อยพี่กระเทยกูอีเวเนย <laughs> โอเคเลือดยังเหลือ เอ็กซ์ สิบนะยังไหวอยู่เนี่ยสะสมพลังจู่โจมเนี่ยฟุบปังเข้ามาหนึ่งทีโอเคพี่กระเทยอุ้ยเลือดขาวหายมาเลยเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ดาแห่งแสงนะจากแฟลประกายแสงของเรานะป่าสวนกลับไปนะจังหวะนี้ฟุบโอเคมา ป่าสวนกลับไปเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวผมจะทำการนะครับต่อยก่อนหนึ่งทีนะเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย หายก่อนนะเออแล้วก็เหลือตัวไหนเนี่ยเราค่อยให้พี่กระเทยนะต่อกันหนึ่งทีโอเคพันหกร้อยกว่าล้านนะเออถือว่ารุนแรงจัดนะตอนนี้ภาวนาให้พี่กระเทยของเราอย่าตายก็พอนะฟุบโอเคยังยืนได้อยู่นะครับยังยืนได้อยู่นะฟันท้าบัตรพีจากด้วงนะครับได้เวลาต่อยเนี่ยมาที่ราชาทะเลของเราแล้วก็จักรพรรดิเด็กทิวเอาไปนับหนึ่งโอเคยังยืนได้อยู่ตอนนี้ด้วงตายเนี่ยด้วงตายแล้วก็ได้เวลาเดี๋ยวผมจะจักรพรรดิเด็กเนี่ยปุ๊บตีธรรมดาไปที่แฟลชประกายแสงปุ๊บโอเคเรียบร้อยตายนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตัวไม่ตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็ไม่ต่อยมึงมาต่อยพี่กระเทยกู โอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายเมื่อกี้มึงต่อยกูใช่ไหมล่ะโอเคเมื่อกี้มึงต่อยกูใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้คิงแล้วทำการไล่อันตีเนี่ยครับแล้วก็ทำการนะครับให้พี่กระเทยนะครับ ให้พี่กระเทยอมด้วงนะเอออมด้วงมาต่อยคืนเดี๋ยวมึงเจอหมัดด้วงกูเดี๋ยวมึงเจอหมัดด้วงกูนะเอาด้วงเราไปต่อยมึงคืนฟุบได้ละอ้อมกอดแห่งรักฟุบนี่ไงนายหล่อจังเลยพ่อแรปเปอร์ฟุบแล้วก็ฟันตาท้าปาแต่พี่จากด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะ กูเอาด้วงมึงมาแล้วมึงยังต่อยกูอีกเหรอเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันไม่มีผลกับตัวตายเกิดเหรอวะพี่กระเทยโอ้โห อ้อมกอดแห่งรักกูว้าวเลย <laughs> อ้อมกอดแห่งรักกูว้าวเลยอะไรวะเนี่ยฮัลโหลเฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ ผมเอาด้วงมาแล้วนะเว้ย ผมขโมยด้วงมันมาแล้วนะเว้ยแต่ว่ามันไม่ได้ด้วงว่ะทุกคน เฮ้ย ให้ตายดิพี่กระเทยกูทำมาว่าวเลยนะ คุณทำมาเพื่ออะไรครับเนี่ย คุณทำพี่กระเทยมาเพื่ออะไรครับเนี่ยเฮ้ย ทำไมวะ มันต้องมันต้องปกติมันต้องเอาด้วงมาอยู่ฝั่งเราแล้วไปไล่ต่อยฝั่งตรงข้ามไม่ใช่เหรอ เฮ้ย แต่ด้วงคือผม skill ใส่ด้วงปุ๊บ ด้วงแม่งไม่มาฝั่งผมปุ๊บแม่งต่อยฝั่งผมซ้ำอีกโอ้ให้ตายเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยดาแห่งแสงไปหนึ่งทีฟุบโอ้โหไม่ไหวกับมึงอะนะ ไม่ไหวกับมึงรู้งี้ว่าอัศวินดีกว่าแม่งเอาด้วงมาโอ้โหพลาดเลยวะ พลาดจัดเลยนะเมื่อกี้เออ โอ้โห ให้ตายเดี๋ยวข้ามเลย ข้ามเลยอย่างงี้ไม่ไหวจริงแม่ง ทำมารู้สึกเสียดายหินว่ะตอนนี้กูทำเพื่ออะไรวะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับพูริพูริซันเนอร์ร่าง SSR+ เนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าทำตามผมนะอันนี้คือผมอยากทำให้ครบทุกตัวละครจริงๆนะผมก็เลยปลุกตื่นนะแต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยผมแนะนำให้ไปทำตัวละครที่ดีกว่าจะดีกว่านี้นั่นเองเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยแนวขยายผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ล่างนี้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม